ช่วงนี้เราจะมาเกาะติดความเคลื่อนไหวครั้งสำคัญของ Zontes ในการเตรียมแผนแนะนำรถมอเตอร์ไซค์รุ่นใหม่ นั่นก็คือ เจ็ดศูนย์สาม เอฟ Adventure Touring เครื่องยนต์สามสูบเรียง เจ็ดร้อย ซีซี ที่มีกระแสข่าวเชิงลึกยืนยันเข้ามาครับว่า จะทำการเปิดตัวกันในช่วงกลางปีนี้ ใครที่เฝ้ารอคอยการเปิดตัวรุ่นนี้บอกเลยครับว่า อีกไม่กี่เดือนข้างหน้าจะได้เห็นตัวจริงกันอย่างแน่นอนครับ ก็มีคำถามน่าสนใจครับว่า การเปิดตัวครั้งนี้ของ เจ็ดศูนย์สาม เอฟ จะเป็นขนาดวงล้อเท่าไหร่ เพราะมีสองแบบให้เลือกก็คือ ล้อหน้า ยี่สิบเอ็ด นิ้ว ล้อหลัง สิบแปด นิ้ว ที่เน้นการลุยแบบโหดๆได้ อีกรุ่นหนึ่งวงล้อหน้า สิบเก้า นิ้ว วงล้อหลัง สิบเจ็ด นิ้ว ก็จะเน้นการลุยที่ทำได้ดีพอสมควร และเผื่อทางดำกับการเดินทางไกลที่ดี ส่วนรุ่น เจ็ดศูนย์สาม ที ที่ใช้วงล้อหน้าหลังขนาด สิบเจ็ด นิ้ว พร้อมยางสปอร์ต ดูเหมือนว่าจะเป็นตัวเลือกในโอกาสต่อไป ไม่ใช่ในช่วงเวลานี้ครับ ล่าสุดมีคุณผู้ชมแจ้งข่าวเข้ามาครับว่า Facebook Zontes สามห้าศูนย์ Club Thailand ได้มีการนำภาพวิดีโอที่แอบถ่ายรถทดสอบขณะวิ่งทดสอบในต่างจังหวัด ซึ่งดูแล้วชัดเจนครับว่ามันคือ เจ็ดศูนย์สาม เอฟ ย้ำนะครับว่าขณะนี้ภาพรถทดสอบถูกจับได้แล้ว ดูจากลักษณะของไฟหน้า รูปร่างหน้าตา ชัดเจนมากว่ามันคือ เจ็ดศูนย์สาม เอฟ และน่าจะมีวงล้อหน้าขนาด ยี่สิบเอ็ด นิ้ว เน้นการผจญภัยแบบ adventure เต็มตัว ส่วนรุ่นวงล้อหน้า สิบเก้า นิ้ว จะมาให้เลือกควบคู่กันไปหรือไม่ ต้องมาติดตามกระแสข่าวกันต่อไปครับ มีหลายท่านสอบถามเรื่องของราคาค่าตัวว่า มันจะมีราคาเท่าไหร่ในประเทศไทย ในช่วงที่ผ่านมาก็มีคุณผู้ชมแจ้งข่าวเข้ามาครับว่า Zontes เจ็ดศูนย์สาม เอฟ ได้มีการเปิดตัวที่ประเทศลาวเรียบร้อยแล้ว จากการตรวจสอบข้อมูลเบื้องต้น เจ็ดศูนย์สาม เอฟ ที่ลาวเปิดราคา หนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ด ล้านกีบ คิดเป็นเงินไทย สองแสนเก้าหมื่นหนึ่งพัน บาท ย้ำนะครับว่า เจ็ดศูนย์สาม เอฟ ที่ลาวเปิดราคา สองแสนเก้าหมื่นหนึ่งพัน บาท และจากการตรวจสอบราคาที่ประเทศอังกฤษ มันถูกวางราคาไว้ หกพันเก้าร้อยเก้าสิบห้า ปอนด์ คิดเป็นเงินไทย สามแสนเจ็ดพัน บาท ก็จะเห็นได้ว่าราคาค่าตัวของมันนั้นอยู่ระหว่าง สามแสน บาทบวกลบ ผมเคยบอกคุณผู้ชมไปแล้วครับว่าถ้า Zontes เปิดราคา เจ็ดศูนย์สาม เอฟ ในเมืองไทย สามแสน บาทบวกลบ ก็จะขาดความน่าสนใจไปอยู่มากพอสมควรเพราะราคาตรงนี้ก็มีคู่แข่งมากหน้าหลายตา ทั้งรถญี่ปุ่น รถยุโรป อาจทำให้ เจ็ดศูนย์สาม เอฟ จะดูแพงเกินไป ถ้าวางราคาไว้ใกล้เคียงกับญี่ปุ่นหรือยุโรป แม้ว่าจะมีออปชั่นต่างๆบนตัวรถที่มากมายหลายอย่าง รวมถึงสเปคของเครื่องยนต์ที่ค่อนข้างจะเร้าใจ ให้กำลังสูงสุดถึง เก้าสิบเจ็ด แรงม้าที่ หนึ่งหมื่น รอบต่อนาที แรงบิดสูงสุด เจ็ดสิบหก นิวตันเมตร ที่ เจ็ดพันห้าร้อย รอบต่อนาที ความเร็วสูงสุดที่ทำได้ สองร้อยสิบแปด กิโลเมตรต่อชั่วโมง หน้าจอเรือนไมล์แบบ ที เอฟ ที ขนาดใหญ่ หกจุดเจ็ดห้า นิ้ว ปรับองศาของหน้าจอเรือนไมล์ได้ เพื่อหลบแสงสะท้อนจากดวงอาทิตย์ ติดตั้งกล้องวิดีโอหน้าหลัง ความละเอียดสูง รวมถึงติดตั้งเรดาร์ ตรวจจับมุมอับสายตาด้านหลัง ในแบบ Blind Spot Detection จากการตรวจสอบ เจ็ดศูนย์สาม เอฟ ที่ลาว ปรากฏว่าไม่มีระบบเรดาร์ Blind Spot Detection ซึ่งไม่แน่ใจว่าถูกถอดออกหรือไม่ เพื่อปรับราคารถไม่ให้แพงเกินไป ถ้า Zontes เมืองไทยสามารถเจรจาต่อรองเรื่องของราคาค่าตัว สามารถวางราคาไว้ต่ำกว่า สามแสน บาทลงมา ใกล้ๆกับ สองแสนห้าหมื่น สองแสนหกหมื่น หรือไม่เกิน สองแสนเจ็ดหมื่น บาท จะทำให้รถนั้นดูน่าสนใจมากขึ้น แต่ถ้าวางราคาไว้เท่ากันกับที่ลาว สองแสนเก้าหมื่น บาท หรือเท่ากับที่อังกฤษ สามแสน บาท ผมคิดว่าราคาตรงนี้อาจจะไม่ฮือฮาเท่าที่ควรจะเป็น มาลุ้นกันดูครับว่าการเปิดตัวของ Zontes เจ็ดศูนย์สาม เอฟ Adventure Touring รุ่นใหม่ ที่อัดแน่นไปด้วยเทคโนโลยีล้ำสมัย บวกกับหน้าตาของตัวรถที่ไม่ธรรมดา ช็อคอัพหน้าหลังของมาซ็อกคี ดิสเบรกหน้าหลังของโฮต้าฮวน รวมถึงวงล้อหน้าหลังแบบซี่ลวดแทงข้าง ที่มาพร้อมกับยาง tubeless จะเปิดราคาค่าตัวเท่าไหร่ในประเทศไทย กลางปีนี้มาดูกันครับ